สวัสดีจ้า วันนี้มีฮานอยของวันที่ ยี่สิบสี่ มาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราไปดูของวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อวานนี้เราให้รูดหกกับเจ็ดนะคะ อ่า ให้รูดหกกับเจ็ด เมื่อวานนี้นะคะ หก หกกับเจ็ดของเรามา เฉพาะกิจนะคะ กาชาดมาเลขหกนะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ตัวลูกของเราเป็นเลขเจ็ดนะคะ หกกับเจ็ดของเรามาทุกหน่อยเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใครชอบตัวเด่นตัวรูดก็ถือว่าได้ ค่าขนมเนาะเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนตัวเจาะของเรา หกหนึ่ง หกสาม หกแปด นะคะ หกหนึ่ง ของเราเข้าที่เฉพาะกิจนะคะ เข้าที่เฉพาะกิจนะคะ อ่า เข้าที่เฉพาะกิจบนนะคะ เออ เฉพาะกิจล่าง อ่า เฉพาะกิจนะคะ อ่า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปด ของเรานะคะ เจ็ดแปด ของเราเข้าที่พิเศษนะคะ เมื่อวานนี้เข้าที่พิเศษนะคะ พิเศษนะคะ บนนะคะ อ่า ส่วนตัวกันของเรามีไหมนะคะ ตัวกันของเรานะคะ เจ็ดเก้าหก หกห้าสอง แล้วก็สามศูนย์หนึ่งนะคะ อ่า ศูนย์สาม ก็เข้าที่เฉพาะกิจนะคะ อ่า ถ้าใครชอบเลขนี้ก็แสดงว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ อ่า นะคะ เข้าเฉพาะกิจนะคะ เพราะว่าแม่หมอบอกแล้วนะคะ ว่าถ้าชอบสามตัวก็ให้ตัดเล่นด้วยนะคะ ก็จะได้ อ่า อ่า ได้ ก็จะได้ค่าขนมเนาะ อ่า มาจากวันนี้เรามาดูว่า วันที่ ยี่สิบสี่ เราจะได้คู่ไหนมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจ้า ไปดูกันเลยจ้า มาจ้า มาดูของวันที่ ยี่สิบสี่ กันนะจ๊ะ ว่าเราจะได้คู่ไหนมาเป็นแนวทางนะ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงวันนี้เนาะ เป็นฮานอยรวมนะคะ ฮานอยของเรา ตั้งแต่วัน ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจมาเลยเนาะ อ่า วันนี้ให้เด่นรูดที่ ให้รูดที่ ห้ากับหกนะจ๊ะ ห้ากับหกเนาะ อ่า ให้เด่นที่นะคะ ให้เด่นนะคะ ให้ ให้เด่นที่ หกสาม หกแปด หกเก้านะจ๊ะ อ่าจ้ะ มา ลองของเราให้ที่ ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้านะจ๊ะ อืม ส่วนตัวกันของเรานะคะเรามีตัวกันให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อืมเป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ อ่าตัวกันของเราให้ที่ อ่า ให้ที่ แล้วก็ ไม่ใช่สิ ให้ที่ อ่า ตัวกันของเราถ้าใครซื้อ สามตัวก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะจ๊ะอ่า ถ้าใคร ชอบนะก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปแนวทางต่อๆไปในวันทุกๆวันให้ได้ชมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเฮงๆปังๆหยิบจับคู่ไหนก็ขอให้ รับทรัพย์เข้ากระเป๋าวันนี้เจ้าวันนี้นะคะทุกคนก็ขอให้โชคดีจ้า